nilaghe da puto waste ko pala kwai tang <laughs> sotithapha ko dikonga da puwe ti tani yai che chum tha le tapu ko do nuclear atariba pala nuclear tagir khai no di ta da mahaji hini awe a transporter news kwa matak so awe le ti kwavada pado ton ni tagir khai je tenna tamita local local kwa no mitala lobayu mitala lobli do ma บะบ้าโชโมออเมตาริลาจีดอปราตเรนอดอดิฟาดดึเกลูอัตตาปาพราโตนีมีทังริทคาลัลอโชโมดุมมาอะเวอีตะเมตาริกอเทบวากะยออาวดอปวาปะโยภูติธภาวอบากะเมตาริกอคือดอกอจอเตติธภาวอปวากอจอเตอัตตากะสอตะนุนอนอยีทีบาเลอะเวดาตึเกลูอัตตาถูทอนลิบีอี เออัตเวติสภาพผ่านดอกกปัพลาทโอได้ดิตนนอนนอนมาตาที่ต่อเดอเตป้าหรือป้าเปลี่ยวดาบะดอตอนนอนนอนไอ้ดอสีววด้าเลยเนี่ยเป้าบ้ายยตานี่เริมกว่าอยู่ก็อาโตรดีบ้ายยนี่ตาโชลืนหลักจัด่าตากระจเวไม่ตากระูลยก็มาผ่านดูเนี่ยเนอบ้ามีโคตแรลตาเลือดนิวเคลียตาเรียยีอ้เดอเจเนอเวอีเตมตาเรียกะเมตาหลกบ้าโยเทปว่าก็ไปโยผู้เอาโกรปไตูเวผู้เอาโกรบา มีฮอกโกวเพเพนี่อัตากอตะเคชิโกโรโยโกจิรุบะอปุตะโลตะลออากุตะระโยลอัตะสิตังดุจันนี่ที่ธะภาตะริโกมีเกียรว่าผืออัฟเวเกตี้ยาบาวะดามัวพาหนอที่สนมหายิฮิตะอับโดลีเชอร์โนบิลนิวเคลียร์หนออัตะโลตะเคลตะโกตะเคเกทออะทูโพรโทโพรโทอะราอัตะวีอะลอฟลีลอฟลีอะทูยะปลัตติปาดึกเลยคําเนี่ยตาลอเวเนี่ยขึ้นตึกมาเลยดุบะ นอปัวเลือกโดนนี่บ้าไว้หน้าตาจุตาปลาบ้าขึ้นเสบบาอเวกโกปุตาฉาตู้อยู่ปลาเปนอโคปัวฟิชจวายิเตนะตุเหลือคักไขตลอดๆนี่ตาชายาปลาบ่าอะฮู้ละตาลอเวนี่ปาปานอก็เลยปาเลยมาบูตินี่บาอเวนี่นิวเคลียร์อตาโลกนออะโคตะเนาะนี่ทากิตะไข่ดอปุดอเวนี่ ยย่าฮีเวได้เลยเาวเป็นธรรมเนาะเอาไว้อปาร์ตี้กรุคุกันวีสืบแสงเอาวป่ปลาท่อเวด้เลยอาตาเก๋ยเพื่อปุกุติชิคินารีอามียอเพื่อมหาตนี่เนาะเอาว้เก๋ยปลาท่อบ้าขาดตั้งริากลุเใครสิกเนาะอย่หีน่เวอาตาเก๋ยไรทอรเจฟบาชันกตราากัตอเาวเตวดาสาทอัตาเก๋ยจะรู้หรือยังเวด่ารัฐบาลไทยรู้หรือยัง เมียนมาก,กับรัสเซียกำลังจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ทวายเทเวดายดูปุูรในที่นยิยาเลียขั้นนี้ประโยชน์ของรัสเซียก็สู้เทเวดาเอาเวดาลอมิรีบาแล้วก็สู้เวดานิวเคลียร์เพดเดเวยยูปุูรในที่ยิยาเลียเทเวดาทัา้งที่ตากลุวและสุเกลุยีิบลงเวดานี้หมอปะก่าพาโอเนาะเกวดาใจะโปรดอ่านและพิจารณาเนื้อหาอย่าง ใจที่ไม่อคติหมอปกภาออเลิกตาผู้หลบตาเบลกเนาแล้วาลนะลวางอยู่บนผลประโยชน์ของชาติกันรครับเนาะหมอปกภา,าออดดีอเมทีกอตาบ้าบลูเนอะดีโซโซตะกี้อืมอคาคมย้อนเนี่ก็สุลิอตาฮิบ้อนใครนี่หมอป็นสุตาานอ,นอตะปาดอเลกปาาออดตะปาหลือปาปุยอบามาจานทึกี นากัณวิสืบเสงอัผ่าวได้าสุเกลืออัตหิปลคายอีช่วงัตาเลิกดนหน้าเปิดวด้าดปูดดเลยหรอเอาเวกุยกระดเวได้าจิตใจอีเจเวได้าไปย่อนาเอาเวกัสู้ท่อวได้นิวเคลียร์อ่าอม่อวิตาสูเไม่รีบาลสูนิวเคลียร์แล้วก็ไปยโยปูโดไปย่อที่วได้าเขยเลยรรสเซียก็เหตุสู้ท่อวได้ นอเลตาลอขีต่อเพ่มาหนีช่วงหนต่อตโอนไม่ไม่รลบกูบาดอเลยเอาไว้ได้ดวเอากานาวีเอาไว้เลพ่าไว้ได้เอาไว้เตวดได้ขี้ต่อนขีต่อดอารียาบานีกูไว้ได้ตะกียาตะชีมไม่กวัดเอ่อไม่ได้ลราไม่รีบาผ่านด้วยคดะดดเตวิดาเอาไว้นีเนาะเป็นเรื่องที่ทางไทยได้รับผลกระทบตรงตรงเต็มเจะอยู่นิ่งไม่ได้เดีดขาดเอาไว้นี้เเวิดาไม่ หนอตา,าเลอกบก้านดบบาดด้บานที่เวดาก่อจเตี่ยนหลุลเลิกประคี้ปู่อดอต,ตรีบ้านนี่หรอวิบลนี้เอาเอเเวดานอตาลบบ้านาายุ่บาา้านขาดอตาิตาหลุดใจนี้ ลฤษญานี้เทวดาเกทข้อติลียะตาลีเกทข้อติลียะตาลีเนาะอะขอเมือนลฤษญานี้เด้อผนละหุบะตากะซ้อนนี่ดุกโคดุกฉีเออจีจานนี่จีจานนี่ไปยอทอโลโคดอรัชยาเทวะญาณอีเทวดาเกทข้อตาลีเทวดาเนาะเป็นจริงขึ้นมาแล้วอะเวสสี่เวรธิจาอีกเนาะอ่ากานาวีสืบเสงเทวดาลฤษญาสัมมาผนรู้ธรรมมาลฤษญานี้เพนิคานี่เด้อตาเวณกิจป้าบ้ากวยรีพอร์ตโฮ บากาโดกอปโยอากากิโดเพเนนิดาซากุยบากาโดยูเรเนียมอากากิลาวเวด้าเลทีเจอร์โคเชอร์และยูโดปโยโคเชอร์ขนาดตัวนี้เทวดาตากิเลซาบาคุซี่ยานีบาทเวสิก็ดอนิวเคลียร์ตากิเลกอปโยอัปปูเทวดาหนอบำลูคูตาเลเทวดายูเรเนียมแล้วแล้วกอปโยปูนี้อาสะข้อเวโดเลนเตโทนิวเคลียร์ทีเวด้ายังหรอบาซาตากิเทวดาอาสะโดเพนิคานี ประโยชน์ทุกอปวรต์สิบวาบ้านอนะแล้วเกิดฟุ้งท่อบัวท่อกรมาท่อเวด้าละอานองใจได้เวบ้าเอ่ออาโตอนนี้เทวดาตอนนั้นไม่มีชั้นความลับใดๆทั้งสิ้นเพนนีคันนี้หนอตาบีตาเบอร์ตุอุบาไปยอมมามตตาดิเลปว์ที่เวดาพรุพรูลาพลาเคเลิกหนอไม่มีใครในดืตรตรนด้ออ้ามาบีมาเบอร์เวด้าที่ตอร์บัติบตี้อย่างเลยอาโคตันเนอเทวดาเพราะเคียนอยู่กองรบชาติพันธุเพิ่งส่งจดหมายเปิดผนึกเตือนทุกคนโดยเฉพาะไทย เนาะเตวิด้าค็สุดเลยถือเ่าวลด้าหลีบละวิด้าลูลูรอชนตาอยู่นอะเตวิด้าหรือวิดาเลิกสุเกนอวิลุนี่บ้ามดูคนตาเลเลยปบ้านดูโผล่วิปโยอ์แล้ววด้าเลาดูเวอัตาเปิดติดผ้าเหล่เฮตอาคอบลุลุ่ยเตวิดาเพราะทหารเมียนมาได้มอบสัมปทานให้รัสเซียมาทำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกที่หนึ่งที่เขตดมะคูและนี่คือจุดสำคัญเนาะเตวิด้า เอาสุกนอฟวิลิฮิปรโลเวดาเลือกประบานด,ดูพปรกีปยอนเลาเวด้าเลืตเนนอรสเรีย,รยววาตาเปอร์อรเมเลเดวิด้ดา ปยนี้ที่วลาดิวอย่างเลอรัสเซียแกสู้ทอเวลาลอมมีอวิบานเรสู้ไม่ได้นิวเคลียร์อาการจะตอกนอเรือปะกูนี่หรอเรือตนนอตรุ่นตอเรือปะกูนี่หรออาโคตันตอนนี้เทวดาเนื้อกันน e าปีกว่านิวเคลียร์ลอเฮชอลอบอัศวบุบโดนาทีนก้อยนี้เนาะในช่วงมูท่าก็มาตางาเล่เทวดารัสเซียเฮจนหนึ่งตั้งรบอบพนากวิาเล่วกว่ากลาเวเปนออฟแมสดิสทรัชเชนก็วได้เ นอก็หนชอตเลยวาลูลูบุบุลออกดากโกอนะคุณนตอนนี้ามีมากความดังลางกันปฏิรูคีพนัปฏิเตวด้านาเลอนิวเคลียร์ม่รีบานดือมีลอาไม่รีบานคัลากโชวนาลากชวหรอบ้าสชาจะนากีตาตเวันนี้บ้ามาไม่ีอูดรออาจีพอปลาลอลอบตุมา อายุตราบนี้น่ะตากกว่านี่เอาเวอ่ากันดรีสูบเสียงเทวดาตากคือใครนักคว้าเล่นในเมคคลิอยู่ๆสิบาดนะก็บาดฟูสิก่อนในเมคคลิอเลนส์นี้เหรอกล้องกล้องอเลนบาดคว้าออมเมพรมิพราเนาะแล้วคว้าวิธีเทวดาตาดติดผ้านี้มีแฮอู้ชโลทว่าเลอเนาะซองเอเชียอปูนี้เนาะแต่แล้วหลอปิรผู้ที่ผ้าเนี่ยคือเกียรเข้าไว้ดาบําหรือคนนั้นแหละคือใครเทวดาก็ปยออู้ดอยูเรเนียมหรือ อากะมาโทรเวด้านิวเคลียร์ตีดอรัสเซียเอาเว็มมีปัวติติผ่าหรืออคุนกี้บาดอนิวเคลียร์ตะเก็งนี่รัสเซีย บเลบเลบลอบลอติงเข้าไปดาซีลี่อะคู่แต่กอคิบี้นี่มิมันกอตันนี่มนุษย์เกยเท่าเลยดิดอดสะติญะโซนี่เทวดาหนอรัสเซียดอกประโยชน์โทษลัวคู่ตะเจือนได้ดีอันนี้คิชิลือบ้าอะเลลลูลาตะดบดูตอนนี้เทวดาแค่มหาหนอเออกันวิสู่เสียงเทวดาต่ำมาประดู่ต่ำมาลาปุกุคิชิคินี่ลีหนอและคิชิคินี่ลีอะคู่ตันดอกคล้ายๆคิงโคคิชิเย่ คิกโรกีี้ยน่ะคิจิกินนี่แหละครับนำไปคิงทูซเลอร์เนาะคิงทูซเลอร์เนี่ยครับมาปลดตามบันเล่นนี่อ่ะโหดแต่ตอนนี้นิวเคลียร์อะแทคเวปเนี่ยตะเมตารีฟโลเนาะเหลือประโยชน์ที่พากู้โทผ่านแล้วนะใครบ้าอืมเนาะเอาข้อเนี้ยกันวิเทวดาเหลือซาซิงยาปาจะเหลือตามมาปลดตามมารับกูคิจิกินีคาลี อาคู่แต่ตอนนี้แตไมีตางกนโซบะเนาะดูเกลือขวบพระโต้ไ่ด้ตางกินในะครนี้ไม่ตางกินครลยเปิดปากตุบปาตาเทวดาเ,าเ,าเ,าเานาะวิบรตอนี้เทวดานี้จะเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เพียงแห่งเดียวใครสามารถให้ความมั่นใจได้ว่ามันจะมีมาตรฐานเพียงพอเนาะเอาไว้นี้เทวดาก็มีวินดารอบกวัวเพเพอี หรก็สู้ราไว้ได้ลอมมีอารยบาลเสู้ไ้ได้นิวเคลียร์เทตคาร์โดอมาตากัคอนเฟิร์มไม่ได้เลยเทวีได้หรือนิวเคลียร์อาจอะเปลาที่มาเนี่ยต่โปรเทอร์เลต้าเคลือบหาเนาะต่โปรเทอร์เลต้าเคลือบหามันจะกาคอนเฟิร์มไม่ได้ตีเหล่วิล่าในเทวีได้ผมเชื่อว่าหากรัสเซียทําที่เมียนมา ทั้งหมดเรื่องความปลอดภัยจะต้องมาอยู่ตกอยู่ที่ท่านเวน่าเจวัน่าเมมมาบ้าผัวเพย์อยู่ในควาเตัวหนีตาบ้าโยนนี่คือเกทาวัน่าสาเรือกประโยชน์ตื้นที่ผ้าโว่นอโดะนักกว่างนาคีเจวัน่าประโยชน์ตื้นที่ผ้านี้อาสุเวเน่กูหลละพาวเวอร์กุลลอจูโกมอร์กุลลอตาสีตาบ้านดูทอเทเล่แล้วก็กระหืบกัญญาเวน่านิวเคลียร์ที่ผ้าเนี่ยที่กแตโผล่ท่าเลยตาเคลือดกีไม่พรอนะบ้าหรือนี่ ว่าลิกกับ้าดูบ้าน่นนี้ฮองบอเพนิสกาดิบาโยกับบ้านดูบ้านถิ่เลจิตปูบ้าโดตะคาิจิการนวีสืบเสียงเตวได้ฮอคุหูตารินนากเมตารินคาเลปบ้าปากลูปากะถ้าครอีไปฏิบัาเรฮอค่หูแล้วก็บีโอปูนีหนอจานดูมาชู้ดูมาหนอเพลลามาสากิจิโคตอเพลปุกุนี้ฮอค่หูเลสกายเตอลอปัวติเลิบเฮบกปูหนออาคุตดนอนนี้เอาเวเอดดเตเวดา တလုံးနျူကလ িয়ার တလုံးကမေတလောလေတပမေခုခုအလောဘာဟခုမေခုနေတသုတော်တခိုင်မေပိုဖတ်ဆာဒောနီနျ आ, ူကလ িয়ার အသဝိဇစ်ဖန်ကပြောပ္ပတ်ဆာဝနာကလီကူကကြုံနေတာသိနေ ne de lu te le va lokuwo pe veni ne no chui pho tho pho ta ta samuti pa ka tri ble no miyo ti pa ne ka ku leg with a fluffy balloon e e de te na le lor plu lor plu do ma ta we ini no lor plu lor plu do ma hm aku ta na ni ta le ka ke tho ni mi we na ta ko ta ke aduk te lo hokwo pe pe ini lo hm awe ni ka na wi suup saeng ata ka tu ti pa ye ka na ba ba ya ri ma วิมนลนิเตเวดาหนอฮารัรเซียจะใช้พอโคและถาวายพัฒนาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ใช้ธาตุยูเรเนียมในเมียนมาต่อไปกระแสความมั่นคงทางทหารและนิวเคลียร์จะถูกโยงมาที่ภูมิภาคของเราเออเตเวดาหนอมีแฮสตูทอรไว้ดเ้เลยพอโูหรืดอเวต์ตะพ่ารกเตอร์นี้หนอเอาไว้ด้นิวเคลียร์อารีอาบาปว่าเละอะตรอนนิวเคลียร์ที่ตะพานนี้อเมกเฮก,กว่าไว้ดา้ตาเลอรเทเพออี เคลเคจอโล่เนาะอคูตันตอนนี้เตเวดาปุเวดาสิ้นผ่านี้ปกบ้าปาสู้ป่าสกุเนาะปกบ้าปากู้ป่าสกกุอากุเวดาจิตใจอีกไทยต้องมีปัญหาทางด้านการทหารและต่อไปหากสงครามใดๆต้านอยู่ต้าอย่างมีเกณฑ์ระเผื the book of the plani no hokku do plek a mekli ke kwata phay lo we blani no ado asuwe tiphan ne me sutthopha phu nuclear me keton lo me ribali me keton sikol ta sigwe phe ni no ta du ta ya me ke raw phu ni a we yi lo no akuthi uphei ni akot ta ta ya me ke raw de kwa kha ha wo pin ta khan ni de nen u log wo phe ni na ka le ji phe ni de we da นอออเวควาตตะตะคะนิพายีพาทัญญาตัตตุตยาเมเกระว่าฟุโลโคคูโลเพื่อนิวเคลียร์ตัตติเนนปยอเฮชโหลวะตอโตเพนนะเดขีตเลเลเนดโลเตบานอตัลดะเวดอโปโกปูนีอคิโลกุขขีอะเลจิชมตะตตุเฟรียาบากานเมบัจจุยเมโลเนตตุบาเยชมุอคูตัตตอนีเมตัลลอลบะยุตุมะนออคูวีมุดุมตะที่พานเนกะลวยตุกึฉาดาลอเออ นอวิบลนที่ดาวเวสซี่กรดดแขวนาท้่จใจเตวดาลาผูกเวนี่ที่ชินตามมาโกบัตตาเราวออสเตรเลียถือกับ้าขาดดอกไปยอ a nuclear atari uranium de mta sit pwa de pwa teveda phenika camera north algo australian gani pwa we series de pwa lo baka de nuclear atari kai ne no awes si visa lu ku weda pwa do ka kai ni teveda awes me pwa de ga la atapi tama ke tho keveda le ta ku ta dali no awes kwa ti kwa cha baka do a nuclear takai ne atari de bi pha me ba teveda no wi pwa ni อ่าตะคฤจีเตวาดาปบ้าปาปุปาสะปัจฉิมะเลมิออนไลน์เนี่ยอะเวลเลวาดาเลออ่ารัสเซียก็ตะลอลอเนาะอะตาลเลตตะลอล่อนี่อะเวลเลวาดาเห็นดูอะตากิตะกลูกูอะมีมีป่ะอะกุตัดตอนนี้ปะตะปานิวเคลียร์อะตากเกตเนี่ยกันวะสุบเสียงเตวาดาเลอก็ป้าคือป้าวอซิโกตีๆ บัมลูดเลเด้ที่บ้าเลยเวม่เลนีรัสเซียพลสซอกบอยู่มามาลกบอยู่ดุสโกบมดาเลมิโคยันนอบปกเริมิก์คิจิคุยเด็ดพนี่รัสเซียใหลเทอบุลลอเรที่บเลยจวดม่ได้ไปยุหเกซูเวได้รัสเซียก็บอยู่ี่พนนตเตอร์เราไดาโครคินเนตเตอกเลที่เราก็บุลลอาคูแต่ตอนนี้เอวนมาตัดนิดอนรัสเซียเนม โชว์น no no. so ี Not ่วะณปิยอคีดิตนดะกะมาเลมาปลวกวิลาตัลโลติฟัลลากะวะดาตะบึบานนี่หนออะคุตตะตอนนี้อะเว่ยเมเวดารัสเซียอะตาปาโลปาเจอะแพลนพาดุตะคาลึกะสู้รณ์นิวเคลียร์บเตริสิมาเตเวดาหนอเอออะเวกวาตะตะคานี่เวดานี่ประชุมหมดดึกมาบันกาเออ เออวิบล้อนี้เอาเว,ก,ก,วากุยกระโดดไปได้ซูมิญาเต่ผมขอเรียกร้องในรัฐบาลไทยมีจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หนอการวีสืบแสงเต่วด้เลยซาคือเท่าเลยอลย,ยูบ่บนดูซิ่วแต่ที่คือดอตาก,กับสู้ท่อเวดา้านิวเคลียร์อาะอม่ลอเหรือ โกปโยปุลเดเวเมกลุกกอทิไพเมวิตรีเตเวดาบ้ามลีครูตะเลตาลกอปูทวยทอกขิเนเมตาล่าอัลลอปรีลอพูดดมมูลอดอกะฮอคุพูทิดพาสะสมูกอลอมุลอมมากุเวดานอกะบ้าดูบ้าที่เวดาดอปูเวดากอจอดเตนดิเมกอติบิลออุบูรกอบิออตูนิปัจจิตะปูบาอะกูตะตอนนี่ลาเตอเวเตเวดาเลอ กล้าแสดงจุดย no? ืนทางการทูตเนาะคือเว้าลยู่นี่ใกเช่เทาลูมล่เลออเวดาเลอเคสาปกเและทูตเนาะเลออัมมาติเลเลอมออติอตาอุเร์เทเลอฮอคูดอนเพื่อนนี่ปกรเชอเทาไม่ลูอ่าเชเท่ดูดูเลอปกกรอเชตะกูนิวเคลียร์อตาเรเลอก็ปยอปูอิตกิปกมิตรปาพระนบตาทูดูตาดูบาลเทวดาอากโกเว้ามาตาดิเลตเลปตา โอ้สเหตลฮะกุดาปลอยนี่กะมาดะบิดว่าเดตะพูตาลิโพดะคาร์หลอหนอความยลละอับเหลือพูดรู้บะหลบกัญปันหรือปะปรีปราบะนี่หลอเอออะเวนี่มีเวดะถ้ากุเห็นลืออ่ากานาวีสืบแสงอะเวกุเห็นดอบปาพลาโทเวดะหนอมะคาดอนนิวเคลียร์อัตากิลือประโยชน์รัสเซียเกเฮ็ดตุรอบัวทรอบไปได้ลือดเวดะลือปะกูอีกนี่หลออะโกตตันนี่อะเวเทวดะลือ ทุกกีโนกีลุยตาฮีบลอนคายนี่ตะเมตตาฮีบลอนลุคลุกวยบาเมตาลิตากดคาเลบกบาปาสุปาสาออดอดิตอดิยิเตแพตูคั่วสุลอปุที่บาเลยอยู่ทนนอเอดออ่าสีกระตู่ปาชีบัวดากวางงยอพูติปาเลเออตารีเวนตะโลกโคเนี่ยเลยอยู่ออบาเอออ่าเวนี่หลออะตูเวสิพะอัตตาเตจันนี่หลอท่านนอกก็มีเกณฑ์ว่าคือ อาเวนี่คือคือจวายน้อแต่เม่บ้านรู้บ้านที่เทป่วยแล้ว่างยองโฟบ้าโยเล้าบูบูเราตัดดอกป่าที่พันเนี่ยจะมีหรือาจีไว้ได้กับปู่บ้านอย่างน้อตอนเรื่องนิวเคลียร์ตะรีจะมีตอนโลกคุณโลกเวบ้าตอดูเกท่าเรือรัสเซียเนาะยูเครนเนาะเวียยูเครนอากอบูอุดขานาเกิดทูว้ได้นิวเคลียร์อาอาเว้อาลมใหู้สิโกไว้ได้เรื่องนิวเคลียร์อีบาอุดขานสิโก้รัสเซียขาด นอัตานี่บุบุกกกรบุบุกกกอตลอดยเนี่ยอาจารยนึกว่าอายุตันลูก็เตอร์ลตันใครนี่นอแล้วก็ปูผัดตานโดนแบบไม่ปูผาตานโดที่เน่ยูเล รออะกูตะดรอนี่ตาลอลนิวเคลียร์อัวลอนี่ตะบะเมตาลอลอูดอตะดุตะยาบะกบะเมตาลอลอะปะเกเตเตบะตาบีตาบะอูเลเลเปเปวีบลอนดิตันะคานะวีเดวดาฮอกคูตุตะบะฮูติงรีซิโกนอฮอกคูเมฮูนอนิวเคลียร์อลอมเมสเน่ผาปูที่นี่เนตะลูเตลบะอะเวนี่นออัจญือพลาซิบาเลกอยูอัลวะดาเลทีกลานอกบราวะดาตะเลกอลีกลาเนตะลูเตบะเทเลว่าคูเลคูถามมาดิเล เอาเวทมาตัดิเลว้าว่อดตรูขวาคู่ไว้ได้เลิแม่น้ำแม่น้ำกกเลอะอทีิคีเลนี่ใหรออยู่วไม่ได้เลอะเชียงรายตากปากที่สีเาสีปะอ๋อยามันกุบปติเรื่องคอีกเนาอันนี้เทอเลอป่ะคู่เลอะคู่ท้าเหรอจะไม่นิวเคลียร์ดีปะไม่มวาผูดเร่ยนนิวเคลียร์เดนรดเจบะนมาตาตินอจะมีหรือป่าอาเวนี้เนาะเมตัาเราป็นาพึ่งเลอะป่ะขคู่ภูกาดิโกกาตินฟ้าวอนอนอเคเมตเตะทอลปพลังด yeah. anyway. claro ุสิยาตะบุกกาินฟ้าเทยหรอจำเลย